سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله الله أكبر ولا حول.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما فإن أصدق الحديث كتاب الله عز وجل وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. พี่น้องที่รักและเคารพ กลุ่มชน ยะฮูด เป็นกลุ่มชนที่ปฏิเสธศรัทธา เป็นกลุ่มชนที่สร้างความเสียหาย บนหน้าแผ่นดิน มาหลายยุคหลายสมัย ความเสียหายที่พวกเขาสร้าง ความเลวร้ายที่พวกเขา ทารุณกรรมต่อเพื่อนมนุษย์ ที่เขากำลังทำอยู่ในขณะนี้ที่ปาเลสไตน์ ไม่ใช่ครั้งแรกของพวกเขา แต่มันจะเป็นครั้งสุดท้ายของพวกเขา ชาวโลกไม่เคยมีใครรู้ แต่บรรดาผู้ศรัทธานั้นรู้ ผู้ศรัทธาที่รู้เนี่ยไม่ได้รู้มาจากความ อคติ หรือความขัดแย้งทางชนชาติ หรือความขัดแย้ง ทางเรื่องดินแดนเหมือนกับที่สื่อต่างๆกำลังพูดถึง แต่ความรู้ที่พวกเราลูกหลาน ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมรู้เนี่ย มันเป็นการรู้ที่มาจากกิตาบุลลอฮ์และซุนนะห์ มันเป็นการรู้ที่มาจากอัลกุรอานที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ แฉสิ่งเลวร้ายของพวกเขา ทั้งทางตรงและทางอ้อมที่พวกเขาได้ ปฏิบัติมาเป็นเวลาช้านาน หลายยุคหลายสมัย พวกเขาได้หลงออกไปอย่างไกลลิบจากหนทางแห่งสัจธรรมทั้งที่พวกเขาเป็นอะห์ลุลกิตาบ ด้วยความดื้อดึงของพวกเขา ด้วยความอหังกาหลงไหลในความเฉลียวฉลาดของตัวเองของพวกเขา มันเป็นฟัดลุนมินัลลอฮ์ที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ให้กับเขาในเรื่องความเฉลียวฉลาดในเรื่องของสติปัญญา พวกเขาจึงได้สร้างความเสียหายเกิดขึ้นมากมายหลายครั้ง แต่เราผู้ศรัทธาเรารู้เราตระหนัก เพราะอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้บอกว่าวะกะซาลิกะนุฟัสซิลุลอายาติ วะลิตัสตะบีนะซะบีลุลมุจริมีน และในทำนองนั้นเราจะแจกแจงโองการทั้งหลายและเพื่อที่วิถีทาง ของผู้กระทำผิดจะได้ประจักษ์ชัด อัลลอฮ์แฉพฤติกรรมของยะฮูด นั่นเป็นสิ่งที่ว่าทำไมมุสลิมถึงรู้จักเช่นเห็นชาติยะฮูดเป็นอย่างดี แต่ที่มุสลิมเรายังไม่สามารถที่จะ กอฎออะลัยฮิมไม่สามารถที่เอาชนะพวกเขาได้เพราะมุสลิมเราอ่อนแอครับ นั่นแหละคือปัญหาทั้งที่เรารู้ในความเลวร้ายของพวกเขามาทุกๆยุคทุกสมัยอัลกุรอานบอกไปหมด วันนี้จะแจกแจงให้เราได้เห็นนะครับว่าอัลกุรอานได้พูดถึงพวกเขาว่าอย่างไรบ้าง อาจจะยาวหน่อยผมจะไม่อธิบายเยอะผมจะอ่านอัลกุรอานให้ฟังเป็นอายะอายะไปว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้แฉ ได้แจงถึงซิฟัตคุณลักษณะ หรือโทษลักษณะของพวกยะฮูดว่าอย่างไรบ้างนะครับ มีมากมายในอัลกุรอาน ได้บอกถึงความชั่วร้ายของพวกเขาอย่างชัดเจนและเตือนพวกเราให้พึงระวังการประพฤติชั่วของพวกเขา ตั้งแต่ในอดีตที่พวกเขาได้ดื้อดึงต่อคำสั่งของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา พระองค์ได้ประทานคัมภีร์เตารอตให้แก่พวกเขาพวกเขาก็ไม่ยอมรับ มันแตกต่างโดยสิ้นเชิงกับการที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาประทานอัลกุรอานให้กับบรรดาผู้ศรัทธา ในยุคสมัยของท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมทุกคนยอมรับ น้อมตามในสิ่งที่อัลกุรอานได้บอกแต่ยะฮูด ทันทีที่พวกเขาได้รับเตารอต แทนที่พวกเขาจะขอบคุณต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและยอมศิโรราบต่อเตารอตที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ให้มา พวกเขา ไม่ยอมรับ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจึงได้ขู่เข็นพวกเขาด้วยการลงโทษอย่างรุนแรงหากพวกเขาปฏิเสธ ประทานเตารอตมาให้ด้วยความเมตตา ไม่ยอมรับอัลลอฮ์ก็ขู่เข็นว่าวะอิซนะตักนันญะบะละฟาวกะฮุมกะอันนะฮูซุลละตุน วะซันนูอันนะฮู วากิอุมบิฮิมคุซูมาอาตัยนากุมบิกูวะ วัซกุรูมาฟีฮิละอัลละกุมตัตตะกูนและจงรำลึกขณะที่เราได้ให้ภูเขาลูกนั้นไหวตัว และถอนตัวขึ้นเหนือพวกเขาประหนึ่งมันเป็นสิ่งที่ให้ร่มเงากันนั้น และพวกเขาคิดว่ามันจะตกลงทับพวกเขา <coughs> พวกเจ้าจงยึดเอาสิ่งที่เราได้ให้ไว้แก่พวกเจ้าด้วยความเข้มแข็งและจงรำลึกถึงสิ่งที่มีอยู่ในนั้นหวังว่าพวกเจ้าจะเกรงกลัวส่งตอรอตให้เอาภูเขามารอไว้เลย จะฟังหรือไม่ฟังจะเชื่อหรือไม่เชื่อ นะครับนั่นคือการที่อัลลอฮ์ดิวกับบรรดายะฮูดเป็นอย่างนั้นนะครับ เป็นกลุ่มชนที่ชอบตามอารมณ์ หากสิ่งใดที่นบีมาสั่งใช้พวกเขาไม่ตรงตามอารมณ์ของพวกเขา พวกเขาก็ปฏิเสธ และไม่ใช่ปฏิเสธธรรมดา บางคนเนี่ยปฏิเสธนบีบางกลุ่มปฏิเสธนบีบางกลุ่มก็ฆ่านบีคนนั้นทิ้งเสียเพราะนบีมาสอนไม่ได้ตามที่ตัวเองต้องการ พวกเขาเป็นกลุ่มชนที่ได้ฆ่าบรรดาศาสนทูตมาหลายคนแล้วในอดีต พี่น้องครับจะมีกลุ่มชนไหนที่เลวระยำมากที่สุด ที่จะฆ่าคนที่เป็นอัมบิยะที่มาสอนพวกเขา ให้เขาได้มีวิธีการดำเนินชีวิตที่ถูกต้องให้รอดพ้นจากการดำเนินชีวิตที่ เสียหายแต่พวกเขาบอกไม่ได้ตามอารมณ์ ฆ่าทิ้งนะครับฆ่าอัมบิยะทิ้งฟะกะอันนะมาจาอะกุมรอซูลุมบิมาลาตะฮวาอันฟุสุกุมุสตักบัรตุม ฟะฟะรีกันกัซซับตุมวะฟะรีกันตักตุลูน แล้วคราใดที่ได้มีรอซูลนำสิ่งที่ไม่สบอารมณ์ของพวกเจ้ามายังพวกเจ้าพวกเจ้าก็ยะโส แล้วกลุ่มหนึ่งของพวกเจ้าก็ปฏิเสธและอีกกลุ่มหนึ่งของพวกเจ้าก็ฆ่ารอซูลกันนั้นหรือ ในอดีตนะครับพวกเขาต่างได้ฆ่าบรรดานบีและฆ่าบรรดาผู้ที่สั่งให้ใช้ทำความดีทั้งปวงอินนัลลซีนะยักฟุรูนบิอายาติลลาฮิวะยักตุลูนันนบียีนบิฆอยริฮักติน วะยักตุลูนัลลซีนะยะมุรูนบิลกิสติมินันนัสฟะบัชชิรฮุมบิอาซาบินอะลีม ในสุเราะห์อาลอิมรอนนะแท้จริงบรรดาผู้ปฏิเสธศรัทธาต่อโองการทั้งหลายของอัลลอฮ์และฆ่าบรรดานบีโดยปราศจากความเป็นธรรมและฆ่าบรรดาผู้ที่ใช้ให้มีความยุติธรรมจากหมู่ชนนั้น มุฮัมมัดจงแจ้งแก่พวกเขาเถิดด้วยการลงโทษอันเจ็บแสบ ยะฮูดเป็นกลุ่มชนที่ทรยศ และไม่รู้บุญคุณ อัลลอฮ์ ไม่รู้บุญคุณที่อัลลอฮ์ได้ช่วยเหลือพวกเขาให้รอดพ้นจากการตามล่าของฟิรอูน ในประวัติศาสตร์ทุกคนทราบดีนะครับ ฟิรอูน ตามฆ่าบรรดา ยะฮูด แต่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ช่วยเขานะครับให้รอดพ้นจากการตามล่าของฟิรอูน แทนที่พวกเขาจะขอบคุณต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทันทีที่ช่วยเสร็จทันทีที่รอดพ้นจากฟิรอูนเสร็จ สิ่งที่พวกเขาทำเป็นอันดับแรกไม่ใช่การขอบคุณอัลลอฮ์ พวกเขาหาว่าจะกราบไหว้อะไรต่อจาก นั้น จะกราบไหว้อะไรดี ไม่ได้หันไปมองเลยว่าอัลลอฮ์ช่วยเหลืออย่างไรครับ แต่หันไปดูเลยว่าจะทำอะไรที่เป็นการ ทำชิริกต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาวะญาวัสนาบิบะนีอิสรออีลันบะฮเราะเมื่อเราได้ให้พวกบะนีอิสรออีลเนี่ย พ้นจากเงื้อมือของฟิรอูนข้ามทะเลไปได้แล้วเนี่ยสิ่งที่พวกเขาทำคือฟะอะตาอะลาเกามินยะกุฟูนะอะลาอัสนามินละฮุม พวกเขาก็มายังชนกลุ่มหนึ่งที่กำลังประจำอยู่ที่เจวิตของพวกเขา กอลูยามูซาอัลลนาอิลาฮันกะมาละฮุมอาลิฮะ หันไปสั่งนบีมูซาว่ามูซา ทำให้เรามี องค์สักการะสักองค์หนึ่งแบบที่พวกเขามี กอละอินนะกุมเกามุนตะจฮาลูนนบีมูซาบอกพวกเจ้านี่มันโฉดเขลาจริงๆ เพิ่งจะพ้นเพิ่งจะเห็นมุอญิซาตของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลากับตามาหยกๆแต่สิ่งที่พวกท่านทำหลังจากนั้นคือการชิริกต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาการตั้งภาคีต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาต่อเลยเหรอ เกามุนตะจฮาลูนพวกเจ้าเนี่ย อินนะฮาอุลาอิมุตับบรุมมาฮุมฟีฮิวะบาติลุมมากานูยะมะลูนแท้จริงชนเหล่านี้แหละสิ่งที่พวกเขาเคารพสักการะกันอยู่นั้นจะถูกทำลายและสิ่งที่พวกเขาเคยทำมามันก็ไร้ผล กอละอะฆอยรัลลอฮิ อับกีกุมอิลาฮันวะฮุวะฟัดดะละกุมอะลัลอาลิมีอาลามีน พวกเขากล่าวว่า อื่นจากอัลลอฮ์กันนั้นหรือที่ฉันจะแสวงหาสิ่งที่เคารพสักการะให้แก่พวกท่านทั้งที่หมายถึงนบีมูซาบอกว่า จะให้ฉันเนี่ยพาพวกเจ้าสักการะต่ออื่นจากอัลลอฮ์หรือทั้งที่พระองค์เนี่ยได้ยกพวกเจ้าเนี่ยเหนือประชาชาติทั้งหลาย ไอ้คำว่าเหนือประชาชาติทั้งหลายนี่แหละมันเป็นข้ออ้างของพวกเขาจนกระทั่งทุกวันนี้ครับ ก็ถึงบอกว่าเขามีสิทธิ์ในบรรดาทรัพย์สินของทุกคน เขาจะทุบบ้านใครเมื่อไหร่ก็ได้เขาจะเอาที่ดินของใครเมื่อไหร่ก็ได้ เขาจะปล้นสะดมทรัพย์สินของใครเมื่อไหร่ก็ได้เขาจะถล่มตรงไหนก็ได้เพราะเขาเป็นคนที่เหนือมนุษย์ นั่นคืออะกีดะห์ของพวกเขาครับ อะกีดะห์ที่อัลลอฮ์ไม่ได้สอนฮะ เพราะอะไรก็ตามที่อัลลอฮ์สอนเนี่ยปฏิเสธหมด เอาเตารอตมาให้ก็ไม่เอา ช่วยเหลือให้พ้นจากยันตรายต่างๆก็ไม่ขอบคุณอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา แต่ความเฉลียวฉลาดสติปัญญาเหล่านั้นเนี่ยมันแสวงหาแต่การสักแต่ต่อมันแสวงหาแต่การ ปฏิเสธมันแสวงหาต่อการดื้อดึงมันแสวงหา แต่เรื่องของการที่จะ ทำสวนทางกับสิ่งที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ใช้ ไม่ใช่เฉพาะบรรดาอัมบิยะเท่านั้นนะครับที่เป็นอันตรายจากพวกเขานะครับบรรดาผู้คนก็หนีไม่พ้นการโดนพวกเขากลั่นแกล้งและว่าร้าย และยิ่งกว่านั้นพวกเขาก็กล้าที่จะกล่าวว่า และพาดพิงไปหาอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและให้ร้ายไม่ได้ให้ร้ายต่อมนุษย์อย่างเดียวนะครับให้ร้ายต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาซึ่งเป็นผู้เป็นเจ้าของพวกเขาด้วย วะกอละตินยะฮูดูอุซัยรุอิบนุลลอฮ์ บรรดายิวบอกว่าอุซัยเนี่ยเป็นบุตรของอัลลอฮ์ วะกอละตินนะซอรัลมาซีฮุบนุลลอฮ์ มาซี ผู้นะซอรอก็บอกมาซีฮ์เป็นบุตรของอัลลอฮ์ ซาลิกะกอลุฮุมบิอัฟวาฮิฮิม ยุดอฮิอูนะกอลัลลซีนะกะฟะรูมินกับล ฟะอะตาฮุมุลลอฮุ กอตะละฮุมุลลอฮุ ฟะอันนายุฟะกูน ยิวได้บอกว่าอุซัยร์เป็นบุตรของอัลลอฮ์ นะซอรอบอกมาซีฮ์เป็นบุตรของอัลลอฮ์ นั่นคือถ้อยคำที่พวกเขากล่าวขึ้นด้วยปากของพวกเขาเอง ซึ่งคล้ายกับถ้อยคำของบรรดาผู้ที่ปฏิเสธศรัทธามาก่อนและอัลลอฮ์ทรงสาปแช่งพวกเขา พวกเขาถูกหันเห ให้ผิดเพี้ยนแบบนี้ไปได้อย่างไร พวกเขากล้าด่าทออัลลอฮ์อีกนะครับว่าอัลลอฮ์นั้นตระหนี่ เวลาที่พวกเขาวิงวอนขออะไรแล้วมันไม่ได้เนี่ย พวกเขาบอกว่าวะกอละตินยะฮูดุยะดุลลอฮิมาคลูละ พวกยิวเนี่ยนะครับบอกว่าพระหัตถ์ของอัลลอฮ์เนี่ยถูกล่ามตรวน คือพอขออะไรไม่ได้เนี่ยบอกอ๋ออัลลอฮ์มือถูกล่ามไว้ อัลลอฮ์ไม่ให้ อัลลอฮ์ ฟะกีร ละกัดซะมิอัลลอฮุกาลัลลซีนะกาลูอินนัลลอฮะฟะกีรุน วะนะฮนุอักนิยา นี่คือ นะสิ่งที่ยะฮูดได้มีต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา นั่นคือ แต่ละยุคแต่ละสมัยเนี่ยนะครับอัลลอฮ์ได้ทำให้เราได้รู้ว่า ลักษณะของพวกเขาเป็นแบบนี้ อัลลอฮ์มาแชร์ให้ฟังนะครับ และจากซิฟัตของพวกเขาที่ชัดเจนก็คือการชอบทำบาป การชอบสร้างศัตรู การขูดรีดการเอารัดเอาเปรียบด้วยเหตุนี้เองทำไม บรรดาชนเหล่านี้ถึงถูก ผลักออกจากหลายประเทศในประวัติศาสตร์ที่ผ่านมา เพราะเวลาเข้าไปมีบทบาททางการตลาดและการค้าอะไรก็แล้วแต่สิ่งที่พวกเขาทำคือการขูดรีด ไม่มีความเป็นธรรมในการค้ากับใคร ระบบดอกเบี้ยที่เอารัดเอาเปรียบมาจากพวกเขาครับ การกินเงินกินทองของผู้คนโดยไร้อาธรรมการยึดทรัพย์สินของใครโดยไร้อาธรรม การมีเล่ห์เหลี่ยมกับผู้ที่เขาดิวด้วยไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็แล้วแต่ เขาถึงได้บอกว่านิสัยยิวไง เพราะฉะนั้นเขาถึงได้ถูกผลักออกมาจากแต่ละประเทศแต่ละเพราะว่าเขาไม่เอากันแล้วนะครับ ไม่มีใครเอาแล้วนะครับวะตะรอกะซีรอมินฮุมยุซาริอูนฟิลอิสมิวัลอุดวานวะอัคลิฮิมุสซุฮตละบิซะมากานูยะอ์มะลูน และเจ้าจะได้เห็นมากมายในหมู่พวกเขาต่างรีบเร่งกันทำบาป การเป็นศัตรูกัน และการที่พวกเขากินสิ่งที่เป็นที่ต้องห้าม ละบิซะมากานูยะอ์มะลูนช่างเลวจริงๆสิ่งที่พวกเขากระทำกัน ฟะบิซุลมิฮิมมินัลลซีนะฮาดูฮัรรัมนาอะลัยฮิม ฏอยยิบาตินอุฮิลลัตละฮุม วะบิซัดดิฮิมอันซะบีลิลลาฮิกะซีรอ และก็เนื่องด้วยความอาธรรมจากบรรดาผู้ที่เป็นยะฮูด เราจึงได้ให้เป็นที่ต้องห้ามแก่พวกเขาซึ่งบรรดาสิ่งดีๆที่ได้ถูกอนุมัติแก่พวกเขามาแล้วและเนื่องด้วยการที่พวกเขา ขัดขวางทางของอัลลอฮ์อย่างมากมายวะอัคซิฮิมุรริบาวะกัตนุฮูอันฮุวะอักลิฮิมุ อัมวาลันนาซิบิลบาติล และเนื่องด้วยที่พวกเขาเอาดอกเบี้ยทั้งๆที่พวกเขาถูกห้ามในเรื่องนั้นและเนื่องด้วยที่พวกเขากินทรัพย์ของผู้คนโดยไม่ชอบและเราได้เตรียมไว้แล้ววะอะตะตนาลินกาฟิรีนะมินฮุมอาซาบันอะลีมาและเราได้เตรียมไว้แล้วสำหรับผู้ปฏิเสธทั้งหลายซึ่งการลงโทษ อันเจ็บแสบ พี่น้องครับมีอีกมากมายนะครับที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ได้ฉายให้เราได้แฉให้เราได้รู้นะครับถึงความเลวร้าย ของ กลุ่มคน เหล่านี้นะครับแล้ว สิ่งที่มันเป็นหน้าที่ของเราครับก็คือการทำความเข้าใจ เรียนรู้ นะครับ ผมว่าอ่านข่าวให้น้อยลงดูข่าวให้น้อยลงเพราะข่าวนี้ไม่ได้สร้างความรู้ที่ถูกต้องให้กับพวกเรา แต่ให้เรากลับมาอ่านอัลกุรอาน กลับมาอ่านอัลกุรอานแล้วจะรู้ดีว่าสิ่งเลวร้ายต่างๆที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันมีความเป็นมาอย่างไร และเราจะดิวเราจะรับมือกับมันอย่างไร พวกเขา <coughs> มีจิตใจแข็งกระด้าง ไม่รักษาสัญญา นะครับพวกเขาชอบโกหกและหลอกลวงในคำสัญญา เริ่มแรกจากการที่อิสลามได้ปรากฏที่เมืองมะดีนะห์ สิ่งที่พวกเขาทำก็คือตั้งใจที่จะทำลาย วางแผนฆ่าท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ทั้งๆที่นบีเนี่ยเห็นว่าพวกเขาเนี่ยเป็นพันธมิตรอยู่ที่มะดีนะห์ ดูเหมือนพร้อมที่จะช่วยเหลือเกื้อกูลกันถ้าหากว่ามีภัยมา นบีดูแลพวกเขาอย่างดี <coughs> แต่สิ่งที่พวกเขาทำคืออะไรครับ ทำไสยศาสตร์ใส่นบี ทำเวทมนต์ใส่นบีวางยาพิษในอาหารให้กับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม นี่คือลักษณะของพวกเขาครับ พระองค์ได้บอกถึงการเป็นศัตรูของพวกเขาต่อผู้ศรัทธาอย่างรุนแรง ละตะญิดันนะอาชัดดันนาซิอาดาวะตัน ลิลลซีนะอามานุลยะฮูด วัลลซีนะอัชรกู วะละตะญิดันนะอักรบะฮุมมะวัดดะตันลิลลซีนะอามานุลลซีนะกาลูอินนานะซารอ ذلك بأن منهم قسيسين ورهبانا وأنهم لا يستكبرون แน่นอนเจ้าจะพบว่าหมู่ชนที่เป็นศัตรูรุนแรงกับบรรดาผู้ศรัทธานั้นคือยะฮูดและบรรดาผู้ที่ตั้งภาคีอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเห็นไหมครับว่าอัลลอฮฺบอกเลยว่า อัชัดดุนนัสอาดาวะตันลิลลซีนะอามานุอันยะฮูด คำนี้คำเดียวเลยนะครับ อันนี้ไม่ได้เป็นการปลูกปั่นไม่ได้เป็นการบอกเอาคัมภีร์กุรอานมาทำให้เกิดความขัดแย้งแตกแยกในหมู่ประชาชาติไม่ใช่ครับ มันเป็นความชัดเจนที่พวกเขามีต่อและถ้าหากว่าชาวโลก หรือชาวไทยนะครับศึกษาประวัติศาสตร์ตรงนี้จะเห็นเลยว่ากลุ่มชนเหล่านี้มันเลวร้ายจริงๆ นะอาชัดดุนนัสอาดาวะตันลิลลซีนะอามานุอันยะฮูด และชอบสร้างปัญหา ให้ผู้ศรัทธาทะเลาะและเกลียดกัน ชอบจุดชนวนให้มีการสู้รบมีการรบราฆ่าฟันและสร้างความเสื่อมเสียบนหน้าแผ่นดินอันนี้ก็คือในประวัติศาสตร์ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมสงครามหลายสงครามนะครับพวกเขาเป็นผู้จุดชนวนขึ้นมา พวกเขาถูกขับไล่จากเมืองมะดีนะห์หลังจากที่สร้างความเสียหายสร้างความวุ่นวายให้เกิดขึ้น แล้วด้วยการฝ่าฝืนของอัลเลาะห์ของพวกเขาเนี่ยนะครับ มีในประวัติศาสตร์ที่บอกว่าอัลเลาะห์สาปแช่งเขาเป็นลิง ใช่ไหมครับวะละกอดอาลิมตุมุลลซีนะอ์ตะดาวมินกุมฟิสซับติ ฟะกุลนาละฮุมกูนู กิรดะตันคอซีอีน และแน่นอนพวกเจ้ารู้กันแล้วถึงบรรดาผู้ที่ได้ละเมิดในวันซะบะโต จากพวกที่อยู่ในหมู่พวกเจ้าและเราได้กล่าวแก่พวกเขาว่าพวกเจ้าจงเป็นลิงที่ถูกขับไล่ให้ห่างไกลเถิด น้องครับด้วยความเลวร้ายและความดื้อดึง อันมากมายของยะฮูด พวกเขาจึงเป็นกลุ่มชนที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาโกรธกริ้ว พระองค์ได้สั่งให้บรรดาผู้ศรัทธาของพระองค์ ขอดุอาจากพระองค์ให้ห่างไกลจากแนวทางของพวกเขา รู้ไหมครับว่าพวกเราเคยขอดุอาไหมครับ เคยขอดุอาให้พวกเราห่างไกลจากยะฮูดไหมครับ อัลลอฮ์วางดุอาให้เราห่างไกลจากพวกเขาเนี่ย ในละหมาดของพวกเราโดยที่พวกเราไม่รู้ตัว ให้พวกเรานี่ห่างไกลจากความเลวร้ายของพวกนี้ พี่น้องครับแทบไม่ใช่แทบทุกรอกะอัต ทุกรอกะอัตในละหมาดไม่ว่าจะเป็นละหมาดอ่านเสียงดังหรืออ่านเสียงค่อย อัลลอฮ์ได้วางดุอาบทหนึ่งไว้ให้กับพวกเรา ให้เรานั้นได้ห่างไกลจากพวกนี้ นะครับให้พวกเราได้ห่างไกลจากพวกเขา ให้ห่างไกลจากความเลวร้ายของพวกเขา ให้ห่างไกลจากการที่เราจะเลียนแบบพฤติกรรมจากพวกเขา ดุอานั้นก็คือ อิฮดินัสซิรอตัลมุสตะกีม ซิรอตัลลซีนะอันอัมตะอะลัยฮิม ฆอยริลมักดูบิอะลัยฮิมวะลัดฎอลีนอามีน นะครับพระองค์ทรงแนะนำขอพระองค์ทรงนำทางผู้ข้าพระองค์ซึ่งทางอันเที่ยงตรง คือทางของบรรดาผู้ที่พระองค์ได้ทรงโปรดปรานแก่พวกเขามิใช่ทางของผู้ที่ถูกกริ้วและมิใช่ทางของผู้ที่หลงผิดมิใช่ทางของผู้ที่ถูกกริ้ว ก็คือมิใช่ทางของพวกยะฮูด แปลว่าเราเนี่ยอัลลอฮ์วางดุอาไว้ให้เราทุกๆการละหมาดทุกๆรอกาตของการละหมาด และทุกๆเวลาอื่นๆที่เราอ่านฟาติฮะห์นั่นคือดุอาให้เรานั้นได้รอดพ้นห่างไกลจาก กลุ่มชนที่ถูกกริ้วเช่นเดียวกับพวกยะฮูด ละนะตุลลอฮ์อะลัยฮิมนะครับพี่น้องครับ หากมุสลิมมีความยึดมั่นต่ออัลลอฮ์อย่างเข้มแข็ง มีหลักศรัทธาต่ออัลลอฮ์ที่ สะอาดบริสุทธิ์ ปราศจากการตั้งภาคี เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันบนการศรัทธาต่ออัลลอฮ์ที่ถูกต้องแล้วตามแนวทางของอัลกุรอานและอัสซุนนะห์ของท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม รักษาตัวเองรักษาครอบครัว รักษาปกป้องสังคมให้ห่างไกลจากการหลอกลวงของชัยฏอน พร้อมกับห่างไกลจากคุณลักษณะของศัตรูอิสลามและบรรดาผู้ปฏิเสธศรัทธาบรรดาผู้ที่ถูกกริ้ว นะให้เราได้ช่วยเหลือกันในแนวทางของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เราก็จะรอดพ้นนะครับจาก ความเลวร้ายของพวกเขา และเราจะสามารถเอาชนะ พวกเขาได้นะครับตราบใดที่เรายังอยู่ในแนวทางของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแต่ถ้าแนวทางการต่อสู้ของเรา เป็นแนวทางที่ไม่ใช่ตามแนวทางของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่ใช่แนวทางของกิตาบุลลอฮ์และซุนนะห์ แนวทาง อะไรก็แล้วแต่ที่มันมีความเคลือบแคลงสงสัยในแนวทาง ต่อให้เราลงทุนลงแรงไปมากแค่ไหนก็แล้วแต่ เราก็จะไม่ประสบกับชัยชนะ ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้สัญญาไว้ นะครับ ลาตะกูมุสซาอะตุฮัตตายุกาติลัลมุสลิมูนันยะฮูด ในวันกิยามะห์ยังไม่เกิดจนกับบรรดา มุสลิมจะได้ต่อสู้กับพวกยะฮูดเสียก่อน ฟะยักตุลุฮุมุลมุสลิมูนะฮัตตายัคตะบิอัลยะฮูดียุมิวะรออิลฮะญัร จนกระทั่งนะครับ เราบรรดามุสลิมเนี่ยได้สังหารพวกเขาจนกระทั่งพวกเขาเนี่ยได้พากันไปหลบซ่อนตามโขดหินและต้นไม้ฟะยะกูลุลฮะจรุวัลอวินอวิชจรุยามุสลิมยาอับดัลลอฮ์ฮาซายะฮูดียุนคัลฟี โอ้มุสลิมโอ้บ่าวของอัลลอฮ์ ยะฮูดีคนนี้เนี่ยมันอยู่หลังฉันเนี่ย มาจัดการกับมันเลยฟะตะอาล ฟักตุลฮุมาจัดการเขา อิลลัลกอรกัตฟะอินนะฮูมินชะจรินยะฮูด ยกเว้นต้นไม้ต้นกอรกัตเท่านั้นที่มันจะไม่เรียกมุสลิม ไปจัดการกับยิวที่อยู่หลังมันเพราะมันเป็นต้นไม้ของพวกยิว มุสลิมหลายคนไม่เคยได้ยินหะดีษบทนี้ เลยไม่ได้ศรัทธา รู้ไหมครับว่าใครศรัทธาต่อหะดีษบทนี้ ยะฮูดครับ ยะฮูดศรัทธาต่อหะดีษบทนี้ พวกเขาถึงปลูกต้นกอรกัต เป็นไม้ประดับเป็นไม้ในสวนบ้านเขา เพราะเขารู้ดีว่าวันใดวันหนึ่งถ้ามันเป็นแบบที่มันเป็นไปตามที่มุฮัมมัดได้ทำนายไว้ มุสลิมจะตามพวกข้าพวกเขาพวกเขาจึงปลูกต้นกอรกัตไว้ปกป้องพวกเขาแล้วพวกเราเหรอครับเราปลูกต้นอะไร เราไม่ต้องปลูกต้นอะไรปลูกต้นศรัทธาในการที่จะเอาชนะพวกเขา นะครับนั่นคือสิ่งที่เราจะต้องทำ และต้องทำต่อไปแล้วก็สอนลูกหลานของเรานะครับให้ดูแบบ ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้บอกไว้นะครับได้แฉไว้ในอัลกุรอานว่า คนเหล่านี้กลุ่มชนเหล่านี้ได้สร้างความเสียหายมาแล้วแล้วกำลังสร้างอยู่แล้วเราจะรับมือจัดการกับพวกเขาอย่างไรเพราะเขาก็ต้องสร้างความเสียหายต่อไปในอนาคต อีกนานแสนนานจนกว่าจะถึงวันนั้นนะครับวันที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ สัญญาไว้นะครับอะกูลุกอลีฮาซาวะอัสตัฆฟิรุลลอฮ์ลีวะละกุมวะลิซาอิลมุสลิมีนมินกุลิซัมบินฟัสตัฆฟิรูอินนะฮูกานะกัฟฟารา
سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله الله أكبر ولا حول.